สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ช่วงเย็นๆด้วยแล้วกันสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่เรามาย้ำเลยว่ามีคลิปอัปเดตให้ดูเนี่ยทุกวันเลยนะคุณผู้ชมนะสำหรับวันนี้เรามาลุยกันที่สอง สอง win นั่นเองสำหรับใครอยากมาจัวจ้าที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะคุณผู้ชมนะสำหรับวันนี้สอง สอง win จะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวตามไปดูข้างในพร้อมกันเลยโอเคผมเริ่มเป็นเกม Hot Sync นั่นเองแล้วอ่ะผิดต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันวันนี้เรามีมาที่ สองพัน เนาะรายการแจกก็จะมีวายมี hot sync วายแล้วก็มีโบนัสเกมในแถวที่สอง สาม สี่นั่นเองครับ โอเคผมว่าเราลุ้นฟรีเกมได้น่าจะได้นะเพชรนี่รายการจ่ายเยอะสุดน้อยสุดเป็นเชอรี่ครับผมมียี่สิบรายจ่ายเนาะ เอาเนี่ยเล่นตาละสามสิบแล้วกัน ลุ้นแถวสอง สาม สี่นะเป็นโบนัสนะครับอ้าวอ้าวอ้าว เอ้ย โอ้ถ้ากดครั้งเดียวเข้าโบนัสนี้อย่างหล่อเลยนะผมบอกเลย ตึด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  ตึดตึดลิซา มาลุ้นโบนัสผมว่าเรามีโอกาสได้เข้าโบนัสเราคือเราได้ลุ้นอย่างไวเลยอ่ะ อ้าวอุ้ยแต่ว่าเอฟเฟกต์ทำสวยนะ อุ้ยแต่ว่าทำสวยอะทำสวยอะ อืม มาอันเดียวนะ โอ้โห รอลุ้นโบนัสกันต่อไป แต่ว่ามันน่าจะมีของเยอะอยู่นะเนี่ยสำหรับเกมนี้มันจะมีพวกวายเออมันมีไม่ใช่มีแค่นั้นมันจะมีวายมีอะไรหลายๆอย่างอ่ะ ตืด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  โอ้โหแล้วหนึ่งพันห้าร้อยครับตอนนี้ อืม เฮ้ย เฮ้ยมายากยิ่งไม่ไหวเด้อเพื่อน โอ้โหแล้วหนึ่งพันสี่ร้อยแล้วครับตอนนี้ โบนัสได้ลุ้นแถวเดียวเออครั้งแรกอะ เอ้า พันสามแล้ว เฮ้ย เออโอ้ยโบนัสมาจากแถวสองอะ หนึ่งพันสองร้อยแล้วเด้อบัดนี้ ขอจำๆเนี่ยนะวะ ทำอะไรโดยไม่คิดมันก็รู้สึกดี เอ้า โอ้แล้วหนึ่งพันแล้วว่ะ เฮ้ย โหยนิ่งเลยนะเนี่ย โอ้โหโบนัส ได้ลุ้นครั้งเดียวเลย โอ้ผมว่าเราต้องขยับสักหน่อยละมันหมุนนานไปแล้ว มาห้าสิบไป โอ้โห ได้ลุ้นอยู่ครั้งเดียว เฮ้ย แปดร้อยแล้วอ่ะ เฮ้ยเจ็ดร้อยกว่า เอาละเด้อบัดนี้ หืมเจ็ดร้อยกว่า โอ้โบนัสอะ ได้ลุ้นบ่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่มันจะมาจากแถวแรกไหมประเด็นนะ โอ้โหแล้วสามร้อยสุดท้ายครับ ทำอะไรโดยไม่คิดมันก็รู้สึกดีตือดึง โอ้โหอะไรสามครั้งสุดท้ายครับ เฮ้อ โอ้โหแล้วหมดเลยครับจังหวะนี้อีกสองครั้งนะเนี่ย โอ้ เรียบร้อยครับผู้ชมก็คลิปนี้ขอตัวลาเลยนะสำหรับ hot sync ครับผม